ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ไอ้ นี่ไง
นี่มาบอยร้อยเรื่องนะครับ
ที่ขึ้นสุด ไปไหนกันเนี่ยอุ้ยยานี่หว่า
โอ้โหภูเขา
ดูไปนั่งเลย
เอาไปศูนย์เหรอ
เอาไม่ใช่เอาปลาไปปล่อย
มาไปปล่อยอันนี้มันคือกล่องอะไรอ่ะไม่รู้นั่งแล้วนะ
ข้างในเป็นอะไรก็นั่งอยู่แล้วอ่ะ เสื้ออะไรอ่ะ
ไม่รู้ไง สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอยร้อยเรื่องครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ยอดครับ
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แดดร้อนด้วยอ่ะ ของแม่ต้องว่า
เราจะไปไหนกันครับนี่
เราจะไปปล่อยไปเขาเรียกว่าไปให้ชีวิต
ไปปล่อยปลา
ตอนนี้เราอยู่บนรถที่มี ชีวิตมากกว่า300ชีวิต
ครับ
เรากำลังจะเอาชีวิตเหล่านั้นไปปล่อยเดี๋ยวเราไปดูกัน นะ
ครับผม
คือเมื่อกี้นี้ไปตลาดอ่ะก็ไปตลาดสดใกล้ๆที่พัก ไปได้ปลาบู่มา6 ตัว
อ่าฮะ
เขาน็อกน้ำแข็งมาด้วย
ปลาบู่ก็เอาน้ำแข็งด้วย
น้องน้ำแข็งมาน้องน้ำแข็งอยู่ที่ตลาดอ่ะ
แต่เรามาเปิดดูแล้ว
แต่พอมาใส่ กระป๋อง จะทำอ่ะ มันดันดิ้นไม่ตาย
ไม่ตาย มันรอดได้
6 ตัวนะ
6 ตัวปลาบู่6 ตัว
รอดมาตั้ง3 ตัว
รอด3 ตัว
กลายเป็น6 3
6 3ออดออดบู
ส่วน
6 3เป็นเท่าไหร่
6
บูสี่บูสี่
โอ้
บูแปลว่าบูบูบูคือสี่
บู อ้าวจริงเหรอ
บูคือสี่ครับ
แปลว่าอะไรบูนี่ทำไม4เพราะอะไร
บูก็คือบอบอบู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 สี่
บู 4
นะบูเลขสี่ครับตีเลขสี่
กินไปจะได้ว่างๆ
4 6 โอ้นี่วัด มีเจดีย์ด้วยนี่
นี่ปล่อยอย่างนี้เลยไหม
ข้างในในวัดปล่อยในวัดเลยหัวหน้า
นี่ไง
เฮ้ยนี่เอานี่ก็ได้หัวหน้าปล่อยในวัดเจ๋งเลยนะ
ต้องเดินนี่ลงนู่น
นี่ ในวัดมีไอ้นี่เลย
ถ้าจะขึ้นตรงนี้แล้วลงนู้น
เอ้ย
ทำไมแล้วแต่
เดี๋ยวถามผู้พี่ว่าปล่อยในวัดไหมถ้าปล่อยในวัดมันมีบึงอยู่ทะเลสาบ
ใช่ เขาให้ปล่อยได้ไหม ต้องเข้าไปถาม
นี่ไง บอชนประธาน
ไอ้บออันนี้ชมประทานของอันนี้ของทหารอันนี้ปล่อยได้เลย
แม่นบอก
อันนี้ไม่มีใครกล้าจับ
ผู้ทำการปกครองอำเภอท่าลี่
อันเนี้ยได้เลยแน่นอน ไป นี่พี่ไปแล้วครับ
ไป ไม่รู้ยังไง
ดูครับ เพราะว่า
โอ้แดด เลยนี่ นี่ สวัสดีครับพี่ทุกท่านที่เข้ามารับชมเพจ BHIN TV Thailand นะครับณตอนนี้ เรามาอยู่ใกล้ๆตรงสถานที่พักนะ นี่ <laughs> เจ้านายหลอกผม <laughs>
ปล่อยกุ้งเอาปล่อยปลากุ้งก็9ปลาก็8 เอาอีกแล้ว
โอ้โหกุ้งเก้ากุ้งเก้าปลาแปด
โอ้
โอ้โห กุ้งเก้าปลาแปดครับ
ยัดได้ไหมยัดได้ไหม
เก้าปลาแปด
<laughs> ยัดได้ไหม
กุ้งเก้าปลาแปดอีกนะครับ
ดูว่าจะไปนะ ไปอยู่แล้ว
ไปคุณลุง
กุ้งเก้าปลา
ดูตัวแรกไปก่อนนี้ มันต้องเกาะเมื่อไปเลยอย่าไปเกาะ
ไปไหม ไปเลยไปเลยไปแล้ว
ไปแล้ว
โอ้โหดูกี่ร้อยชีวิตเอานับเอานะครับนะ
ไปเลย
นับเอานะครับว่ากี่ร้อยชีวิตดูเด็กโอ้โห เป็นแพ เป็นแพ โอ้โหดูในหม้ออีกพี่ในหม้ออีกมี
นี่มาเกาะตามผนังเต็มเลยมา
อีกตัวอีกตัวอีกสองตัวอีกสองตัวอีก
ในหม้อมีอีก
เกาะตามผนังแล้ว
ฝั่งนู้น
อันนี
ไปแล้วครับ
้
ไปนู่นละโอ้ย
กุ้งไปแล้วครับ
นะครับไปแล้วครับอันนี้กุ้งนะ
กระจายนี่มาเกาะผนังเต็มเลย
กุ้งไปแล้วครับ
กิโลละ500 บาท
บอกชาวบ้านเลยมาช้อนเอา
เอา ไม่บอกพิกัดนะครับว่าตรงไหน
คราวนี้ปลาบู
อา
นะครับ
กูเสียใจแย่ๆเลยกุ้งไปแล้ว
กิโลละ500 บาทนี่ตอนนี้
นี่ปลาบูเหลือรอด3
บ
ตัวปลาบูปล่อยปลาบูก็ไปกินกุ้งครับผมมัน
ูซื้อมา6
นี
นี่ครั่บ
นี่ครับ
ไปลูกไปนี่รอด้
โอ ไปลูก
ผู้ที่รอดชีวิต
นี่โอ้ย
อืม
โอ้ยโอ้ยไปแล้วครับ
นี่ตัวใหญ่เลย
ไปแล้ว
รอดชีวิตมา 3
นี่ครับ ปลาบู6ตัวรอด3 กุ้ง
ดูว่าจะโผล่มาขอบคุณเราไหมดูนะ
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูนะว่าสักครู่จะมีใคร หลังจากไปแล้วจะมีใครโผล่มา บายบายเรามั่งนะครับ มีแต่กุ้งครับ
กุ้งเนี่ยเกาะฝาเกาะเต็มนี่เต็มหมด
กุ้งเนี่ยยังเกาะขอบอยู่นะมีกุ้งเกาะขอบ
เพราะตอนนี้มันเรียกว่าน้ำใหม่พอน้ำใหม่มันปุ๊บเนี่ย มันปล่อยปุ๊บมันยังงงอยู่ว่าเฮ้ยกูอยู่ที่ไหนวะ
นั่นเฮ้ยกูอยู่ที่ไหนวะตอนนี้
อยู่ในตลาดปะวะเดี๋ยวก็โดนช้อนอีกแล้วนี่ทีนี้ก็เขียนไว้แล้วห้าม จับ
ห้ามจับสัตว์
นะฮะ
นะครับ
ไม่ได้
นี่ครับ
อันนี้เป็นพื้นที่ของทหารนะครับ
เลยที่นี่น่าจะรอด กรม
ชลประทานใช่ไหมชล
กรม
ชลประทาน
กรมชลนะ
ชลประทานครับใช่ครับ เป็นกรมชลประทาน
นี่ผมจับได้เลยนี่ อุ้ยมันดีดไปเล้ย
ไปแล วไปแล้วครับ
แสดงว่าแข็งแรงพวกนี้แข็งแรงแต่ถ้าเมื่อกี้เราปล่อยนะตัวที่ตายหรือว่าอะไรมันจะลอยนะ
แต่หลายร้อยชีวิตนะครับที่เห็นนับประมาณสัก200-300
อันนี้
ตัวนะกุ้งประมาณ
โอ้ยเยอะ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 กว่านั้น
200-300 ตัว
ผมเคยซื้อนี่ฮวกอ่ะฮวกรู้จักฮวกไหม
ไม่รู้ครับ
ฮวกคือ ลูกออสอ่ะไอ้ลูกกบไอ้ลูกอ่างลูกฮวกอ่ะที่อีสานเนาะ
หนึ่งนะครับ
ผมซื้อไปประมาณ20 โลอ่ะ โลประมาณเกือบ80 บาทอ่ะ
ลูกฮวก
ซื้อถุงมาเริ่มเลย ไปปล่อยที่บึงแก่นนคร คนก็มาวิ่งเราก็มาโอ้โห เทเลย20 โลเทปั๊บ ไม่ถึง5 นาที ปลาแม่งมาจากไหนปลาใหญ่แม่ง
<laughs> เรียบ
แม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โหตายแล้ว
แต่ก็มีรอดนะครับ
เหมือนกับ ซื้ออาหารมาให้ปลา
โอ้โหแต่เหมือนอาหารให้ปลาจริงนะเนี่ยอย่างนั้น
จริงๆ
ปลาดีใจปลาดีใจฮุบฮุบฮุบใหญ่
ไอเราคิดว่าแบบโอ้ยทำบุญได้บาปแน่เลย
โอ้แต่ถ้าปล่อยอย่างนั้นรอดแน่นะพี่นะไอ้พวกอย่างนั้นนะ
20โลแต่พวกแต่โหแต่ปลามันกินกันแบบอร่อยเลยโอ้โหมันซัดเลยตัว
กลายเป็นให้อาหารปลาสด
และอีกครั้งหนึ่งเราไปที่ ยโสหรือว่าไปที่อุบลผมจำไม่ได้ผมก็เห็นรถปิกอัพนะ ขับขับขับมาแล้วก็เห็นเอ๊ะผมมันก็เริ่มแบบพำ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 พวกผู้หญิงอ่ะอยู่หลังรถปิกอัพก็ทำอะไรกันไม่รู้อะแต๊ก แต๊กอยู่เงี้ยแต่โห ถุงปุ๋ยอ่ะ5-6 ถุงเต็มไปหมดแล้วแก๊กแล้วบอกเฮ้ยทำอะไรวะสักพักเห็นในตัวมันกระโดดเว้ยจึ้งเฮ้ย นั่นกบหรือเขียดวะน่ะ
หักขากบครับ
เราก็รีบให้คนขับรถแซงแล้วก็ปาดหน้าเขาแล้วก็ให้จอด ผมก็ถามเฮ้ย ขอดูหน่อยทำอะไรกัน อ้าวพี่บินไหนทำอะไรกันอ๋อกำลังหักขาเขียด
โอ้โห
อ๋อ
หักขาเขียดหักขาเขียดเอาไปไหนเนี่ยเอาไปส่งตลาด
ขาเขียด
เดี๋ยวคนก็มักซื้อต่อว่าโอ้ยเดี๋ยวโดนเอาที่หักไอ้คนที่ยังหักนี่ไง5-6 ถุงเนี่ยยังไม่หักเลยแล้วเป็นไม่เป็น ผมเหมาหมดเลยเท่าไหร่รู้ไหม เกือบ18,000 กว่า
18,000
หมื่นไม่เกือบหมื่นอ่ะ
เกือบ 18,000บาท
8,000 กว่าบาทเกือบหมื่นอ่ะ
8,000 บาทนะครับ
เขาก็ว่าไปทำไมผมจะไปปล่อยผมว่าเอาขึ้นรถเลยโอ้ย5 กระสอบใหญ่ๆเลยอ่ะ เอาไปเสร็จแล้วก็ไปขับรถไปให้ห่างคนนี้เดี๋ยวมันรู้ว่าไปปล่อยไหนมันไปจับกันอีก ก็ขับไปประมาณสัก20-30 โลอ่ะเห็นทุ่งนากว้างใหญ่โอ้โหแล้วแบบมีน้ำแฉะๆแล้วก็ เชื่อผมเทแต่ละถุงเทออกมา ไม่ต่ำกว่าประมาณเป็นหมื่นตัวต่อละถุงนะ แล้วเชื่อไหมมันวิ่งพุ่งกันแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห
เขียดนะมันความปาด
เป็นพันนะพุ่งออกไปกันอ่ะปุ๊บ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 
เขียดมันไว
แล้วผมก็พยายามไล่มันไปไกลๆไปไกลไงแล้วก็ไปอีก3-4 โลก็ไปปล่อยอีกถุงหนึ่งคือไม่ให้อยู่ด้วยกันถ้าอยู่ด้วยกัน
โอ้ครับเดี๋ยวมัน
คือหมดแน่
แย่งอันนี้กันนะครับหมด
ไอ้ไม่ได้หมดละต้นข้าวชาวบ้าน
ต้นข้าว
แต่พวกนี้มันไม่กินนะ พวกเขียดพวกกบมันไม่กินต้นข้าวนะ นอกจากปูไง ปูอ่ะปูหรือไม่ก็หอยเชอรี่
ไปใช่ครับ
หอยเชอรี่หอยเชอรี่
หอยเชอรี่กับ
ปูกินหอยเชอรี่
หอยเชอ
ปู
กิน
รี่
หอยเชอรี่กินมันเกาะตามกิ่งข้าว
กบเขียดไม่กินครับ
ผมไปปล่อยเนี่ยโอ้โหเรารู้ว่าหนึ่งเราสมัยเด็กๆเนี่ยเราชอบจับกบ แล้วก็หักขากบเพื่อไม่ให้มันไปไหนไง
อืม
เรารู้เลยว่าโอ้โหนั่นคือการทรมานมากแต่นั่นคือการอยู่รอดใช้วิถีชีวิตในการอยู่รอดที่เราจับแต่พอเริ่มโตขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอยากจะถ่ายบาถามว่าถ่ายได้ไหมมันไม่ได้หรอกเราทำไปแล้วไง
แต่ ก็ให้เป็นหมื่นๆชีวิตนะพี่นะ
แต่ทำไปแล้วมันก็อาจจะลด
แต่ก็ให้แบบมันล
หย่อนก็ได้
ดหย่อนได้
ลดหย่อนผ่อนโทษได้วันนั้นไปเจอกบประมาณ40
ครับ
กว่าตัวอยู่ในตลาด เราบอกโอ้ยกบที่เราเคยทำไว้เว้ยซื้อเหมาชาวบ้านหักขาป่ะดูป่ะไม่หัก ไม่หักขาไม่หักขาเฮ้ยผมเหมาหมดเลยเขาจะผูกเชือกติดกันหมดไง
อืม
เป็นพวงเป็นพวงเป็น
เป็นพวง
ครับเป็น
พวงอะ
นะครับ
พวงใช่แบบมันนอก
ผูกเชือกติดหมดแล้วก็เฮ้ยมันมี4-5 พวงอ่ะผูกพวงเดียวกันเลยจะได้ถือพวงเดียวมัดติดกันหมดป่าไปถึงชายน้ำแม่น้ำกว้างใหญ่โหที่มีสระบุรีไปถ่ายจากนั้นบางระจัน
ครับ
แม่น้ำกว้างใหญ่แล้วก็เฮ้ย มีดมาไอ้ตะไคร้ตัดทีละมันจะมี เหมือนกับตัวหนึ่งผูกไว้อันหนึ่งอะก็ตัดทีละตัวทีละตัวมันก็พุ่งปั๊บปั๊บไป
ตัดทีละตัวทีละตัว
พุ่งแล้วก็เฮ้ย
ยังอยู่ที่เลยจังหวัดเลยครับ
หันไปมองจะเอาไอ้ถุงไอ้แร่นมาใส่ไอ้เศษที่ตัดเนี่ยหันปุ๊บแม่งพร้อมใจกัน30
ครับ
กว่าตัวกระโดดลงน้ำหมดเลยยังไม่ได้ตัดเชือก
กระโดดทั้ง ยังไม่ได้ตัดทั้งพวงเลย ลงไปเป็นไอ้นี่เลย
ลงไปหมดเลยแล้วแบบ ไปมันโอ้แล้วมันดำพร้อมกันดำ
โอ้
อ้าวไม่จะเอาที่ไหนอ่ะแล้วมันก็ไม่โผล่ไอตัวนึงโผล่ไอตัวนึงโผล่มันก็ต้องโผล่แล้วมันจะไปทั้งสามมันก็ต้องไป เพราะเราไม่ได้ตัด เนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่แบบมันบาปหรือมันได้บุญวะเนี่ย ถ้าเกิดคนไปทำนะหรือจับได้มันคงงงนะ
เออ
เฮ้ยจับทีเดียว
เยอะมากเลย
เฮ้ยไม่มาเป็นพวง
30 ตัว
เพียบเลยเป็นพวงเลย
มาเป็นพวงให้เลย
แต่เชื่อเถอะว่ามันไม่เกิน 2-3 วันเนี่ยมันก็ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็หากินอะไรกันไม่ได้หรอก
อืม
มันจะเป็นหมู่คณะแล้วมันโดนรัดท้องจนกิ่วไงต้องมีคนเจอมันก่อนแล้วก็ช่วยเหลือชีวิตมันไปนี่คือประสบการณ์ผมก็เลยว่าถ้าเจออะไรที่มันเป็นๆเนี่ยอย่างเมื่อกี้เราคิดว่าตายหมดปลาบูนะ
ค่ะ ปลาบูอยู่น็อกน้ำแข็งมานะครับ
ผมจับดูแช่เย็นเราก็เชื่อตายแล้วก็มาเทน้ำใส่
ไปน็อก น้ำแข็งมาในตลาด
อ้าวรอดเนี่ยมารอด
นี่ไปแล้วครับตัวใหญ่เลย
กุ้งเหมือนกันก็มัดถุงนี้มาตั้งนานแล้วนะ เราก็ไม่รู้อ่ะเราคิดว่าตายหมดแล้วมาเทอ้าวมีกระดูกกระดิกอะไรก็เลยเนี่ยต้อง
อืม รอต้องเยอะเลย
ยังรอดครับยังดิ้นอยู่ครับ
มาปล่อย นะครับ
ให้ชีวิตอันนี้นะครับ
ก็ถือว่าชีวิตอะไรบาปก็คือบาปไปนั้นแล้วกันไปแต่ถ้าไม่ทำบาปได้ก็ดีนะแต่ถ้าด้วยวิถีชีวิตแล้วเนี่ยผมรู้ว่าคนที่หาเช้ากินค่ำยังไงเขาก็ต้อง
ยังไงต้องทำนะครับ
ด้วยความจำเป็นเพราะพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วว่าการใช้ชีวิตอยู่รอดด้วยการที่จะทำบาปไม่ทำบาปนั่นคือวิถีชีวิตของเขาเขา
ครับ
ใช่
ไม่ได้ไปยิงทิ้งหรือไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตที่มันแบบไม่เกิดเหตุผลไม่เกิดประโยชน์กับส่วนตัวแล้วก็ส่วนรวมนั่นถือว่าบาปทั้งสิ้นแต่ทำไปด้วยการยังชีพนะครับด้วยการช่วยเหลือส่วนรวมให้รอดตายให้ตัวเองรอดตายถือว่า
ไม่ได้เอาไป
บาปเป็น
พอพี่ท็อปพูดอันนี้นะ
โมฆียะหรือโมฆะไปนะฮะ
ใช่ครับ
นึกถึงเรื่องหนึ่งคือคนที่รวยเป็นมหาเศรษฐีอยู่แล้วนะแล้วก็ไปล่าสัตว์ ไปล่าเสือดำ
เฮ้ยไม่นะผม
ไปยิงนะ
เข้าไม่ชอบเจ้าไปจริงพาเข้านะพาเข้าคุณชอบพาเข้านะ
ทุกวันนี้เขา
ผมจำไม่ยุ่งเรื่องเลยพี่ ผมพูดกับผมส่วนตัวไม่เกี่ยว
คุณ
นะครับก็
นะนี่คือเอาเป็นว่าผมรู้นะแล้วเราไปพูดอย่างนี้บอกว่าอย่าทำบาปสับบางทีบางคนเนี่ยบางครอบครัวเนี่ย มันไม่ได้จริงนะเขาไม่รู้จะเอาอะไรกินเขาต้องออกไปงมหอยขมมาขาย
ถ้าบอกบางคนเขา
เอาหอยมาทำอาหารมานู่นเนี่ยผมรู้ความจำเป็นถ้าเขารวยแบบพวกเราเขามีกินอย่างเราเขาก็ไม่ทำ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราต้องเห็นใจเขาแม่ค้าเนี่ย ไปดูเนี่ยตลาดบางซื่อหรือตลาดไหนก็ได้มานั่งทุบหัวปลาช่อนโป้ง ถอดเกล็ดทุบหัวปลาดุกถอดเกล็ดปลาทุบเป็นกรอนเนี่ย เขาอยากทำไหมจริงๆเขาก็ไม่อยากทำหรอกเขารู้พอทำกลับไปเนี่ยเขาต้องไป เขาเรียกว่าถวายสังฆทานให้กษัตริย์ที่เขาทำแต่ด้วยความถ้าเขาไม่ทำก็ไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัวต้องความจำเป็น นั่นแหละครับที่ผมอยากจะบอกไว้ถ้าเรารู้สึกสบายใจในการที่เราทำเลยนะแต่ถ้ารู้สึกทำแล้วไม่สบายใจทำแล้วรู้สึกว่า มันจะติดตะขวงใจ ถ้าไม่ทำก็ไม่มีอะไรกินถ้าทำแล้วไม่มีอะไรกินแต่จะถามว่าบาปไหม การฆ่าสัตว์ตัดชีวิตทุกอย่างมันบาปหมดแต่อาจจะโดนละเว้นบ้างไม่บาปมากนะครับเหมือนกับเราฆ่าปลาไปถวายพระอย่างเงี้ย ผมถามว่าได้บุญไหม
นะครับ
ได้บุญส่วนหนึ่งถามได้บาปได้บาปส่วนหนึ่งในการทำแต่พระเนี่ยไม่รู้ว่า
ก็
ปลาที่ไปถวายเนี่ยมันยังเป็นอยู่ไหมตอนที่เราทำเพราะพระก็ปฏิเสธไม่
ใช่
ไป
ได้ในการที่
ว่า
อาหารพระอะไรมาก็แล้วแต่พระก็ต้องฉันนะครับถามว่าคนฉันบาปไหม คนฉันไม่บาปเพราะคนฉันไม่รู้พระไม่รู้ เราไปซื้อไก่ในตลาดเนี่ยซื้อไก่ตายกับไก่เป็นเนี่ย โอ้อยากกินไก่แต่เป็นมากกว่าอร่อยกว่า ซื้อไปทำพระชอบ ถวายไก่เป็น ถวายไก่เป็นแล้วเลือดเชือดคออย่างเงี้ยพระไม่รู้
พระก็ไม่รู้นะครับว่า พระไม่รู้ว่าต้องไปเชือด
แต่เรารู้นะว่ามันเป็น
แต่เรารู้
เพราะ ฉะนั้นเราก็เลยต้องถวาย เอาเป็นว่าทุกอย่างสัตว์โลกมันเป็นสัจธรรมมันเป็นวงเวียนมันเป็นกงกรรม
แต่ถ้าเลือกได้นะ
ถ้าเลือกได้
ถ้าเลือกได้หรือมีโอกาสที่จะให้ชีวิตแบบนี้นะ
ก็อย่าทำ
ทำแล้วสิ่งหนึ่งที่ได้เลยผมรู้ว่า พี่ท็อปต้องมีความสุขก่อนเลยและทุกคนที่ได้ดูอยู่ผมเชื่อว่ามีความสุขกับพวกเราด้วย
ใช่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบจัดสัตว์น้ำมาตั้งแต่ผมอายุผมจำความได้เลย 7-8 ขวบเนี่ยผมก็ลงทอดแหหาปลาโอ้ยผมฆ่าปลาเนี่ยมาเป็นพันๆชีวิตผมรู้เนี่ย แต่จับมาเนี่ยเพราะว่าบ้านผมจนผมต้องหาปลาหากุ้งหาอะไรเนี่ยมาทำเพื่อทางชีวิตแต่พอเราโตขึ้นเรารู้สึกว่า เราไปซื้อก็ได้เราไม่ต้องทำก็ได้นะซื้อเป็นๆซื้อตายมาแล้วก็อันไหนเป็นแล้วก็ปล่อย
แล้ว
มันก็ทำให้รู้สึกสบายใจเงี้ย
ก็เลยจำได้ว่าพี่ท็อปส่วนใหญ่ก็ซื้อแต่ของไอ้นี่นะ
ถามว่า มันลบล้างกันได้ไหมคนทำชั่วแล้วมาทำดี มันลบล้างมาได้ชั่วส่วนชั่วดีส่วนดี
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้น ทำให้ใจเราสบายใจแล้วกันอย่าทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่าไปอิจฉาริษยาอย่าไปนินทาใครผมว่านั่นคือชีวิตที่แสนสุขแล้วก็สบายใจที่สุดนะครับ
แสนสุขจริงๆ
โอเคครับทริปนี้แค่นี้พอแล้วครับผม
ครับ ขอบคุณนะครับพี่ท็อป ขอบคุณทุกคนด้วยนะผมเชื่อว่าทุกคนก็มีความสุขด้วย
ไปครับ
ไปจัดการกับกุ้งที่รอด
ไปต่อครับ นี่ครับก็ขอบคุณมากๆครับพี่ๆที่เข้ามารับชม เพจบินทีวีนะครับเมื่อสักครู่นี้ก็ได้ปล่อยปลาพี่บินได้ปล่อยปลา โอ้ย นี่ฮะ นี่ฮะกรมชลประทานของทหารนะครับเนี่ย นี่ ครับ วันนี้ก็
ทุกคนก็อนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วย แล้วก็มาในนี้เราก็จะเห็น มีต้นอะไรไม่รู้
ไปโลดระวัง
มีลูกเต็มต้นเลยลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ลูกเหนียง
อุ้ยดูน่ากินมากเหมือน
ตอนนี้เรากำลังกลับ
ไม่ใช่แล้ว
สีทองด้วยอ่ะ
ไปที่พักนี่ครับ
อุ้ยสีทองด้วย
แต่ดูจากรถแล้วนกไม่มากินแสดงว่ากินไม่ได้
วันนี้ก็
นะจริงเหรอ
เป็นกิจกรรมที่
ถ้านกมากินผลไม้กินได้
ทั้งวันเลยครับเดี๋ยวนี้
ถ้านกกินได้เหรอ
กินได้ครับ
ก็ต้อง
แล้วเราอ่ะ
ทำอาหาร
กินไม่ได้ เพราะว่าถ้านกไม่กินเราก็กินไม่ได้เพราะมันอาจจะ
ไว้กินตอนเย็นกันนะครับ ที่พัก
คุณสุภลักษณ์บอกว่าการให้ชีวิตทำให้เรา
มีพิษ
พรุ่งนี้ครับเดินทางกลับกรุงเทพนะครับเดี๋ยว
ครับ
มีกิจกรรมอะไรต่อเดี๋ยวผม
ตายซ้ายว่าง
ไลฟ์สดนะครับผม โอ้ โอเคครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ
วัดอะไรนะนี้
อะไรลืมชื่อ
ที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ